พบกับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ แกงมัสมั่นไก่สูตรยายชาตินะครับ เอาครับแม่ครัวมีอะไรบ้าง
คือเครื่องแกงมัสมั่นถั่วพริกผงกะปิไก่ใบมะกรูดกะทิเกลือน้ำตาล
อืม อืมเอาครับแม่ครัวเชิญเลยครับ ไปอันนี้ทำมัสมั่นกันเลยนะครับ ไม่เคยลองก็ต้องลองบ้าง นานๆจะครั้งจะทำนะครับ
กะปิกะปิ
นี่เครื่องมัสมั่น เอาใส่ลักกะปิลงไป อะไรกะปิก่อน
ลงใส่ในเครื่องก็ได้สักแค่นั้นเดี๋ยวนี้ผม
มันไฟอะไรไหมนี่
นะ
มันไฟอะไรมา
เปิดแล้ว เดี๋ยวจอดรถ โอ้ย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 
นี่คือเครื่องมัสมั่นทำอะไรใกล้ๆ
เครื่องพัด เครื่องมัสมั่น
นี่มัสมั่นนะครับ มัสมั่นแกงเขียวปลา
แกงมันก่อนเยอะๆ นี่เลย
หอมยี่หร่ารสร้อนแรง
เดี๋ยวได้แค่เรื่องก็ดีทีนะ เออ
สวัสดีปีมันน้อมอม
น้องได้ดีป้องอะไรอ่ะ
ใส่ดีปีก่อน ใส่เพิ่มลงไปเลยครับ ลองตำดูนะครับอนาคตอาจจะทำขายด้วย น้ำไป เครื่องแกงนะ อ้อมนะ เพื่อเพื่อไม่แกง
ไอ้เม็ดนะ
แกง
ว่าโอ้ เนาะ
อืม ได้ได้ได้มาได้ไปเลย
เนี่ย
ได้ไปเลย
แล้ว
เนี่ย
แล้วก็ล้างน้ำเลย ห้วยหอมก่อน
ทำการต้องการทำคั่วนะครับ ใช้เวลากี่นาทีครับเนี่ย หรือว่าไปทำไปเรื่อยๆสามนาทีสามถึงห้านาที
สามนาที
การใส่น้ำเปลืองเสียดายเครื่องครับใส่น้ำไปก่อน เยี่ยมครับหอมเลยครับดูควัน ดูควันครับโอ้หอมจริงๆ การเคี่ยวนะครับ เคี่ยวมันเคี่ยวมัน
เหลือกะทิไปหนึ่ง
การ
เหลือกะทินี่ก่อน
ใส่กะทินะครับ กะทิกะทิ ลองปลาวา
ใส่ไก่ลงไป
ใส่ไก่ลงไปนะครับ อืมใส่
ก่อน
เกลือน้อย ประเด็น <laughs>
หอมหอมหอม แกงมัสมั่น
หอมยี่หร่ารสร้อนแรงปิดฝาก่อนนะครับ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ปิดฝานะครับแล้วต่อไปได้แล้ว
โอ้ยใจ
ทำการใส่ถั่วลงไปนะครับ ถั่วลงไปก่อนทำการเคี่ยวอีกรอบถั่วปิดฝาอย่างรอบ ไว้ ฝาก่อนนะครับ
ไปกำลังกุ้ง
โอ้สีมาปุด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 แล้ว มันใช้เวลานานนะครับในการเคี่ยวดูครับโอ้
ไปไปขึ้นมามาเลยไหม ใช่ไม่เลยปลาถึงโล
หอมมากๆเครื่องลูก
ถึงโลยังไม่เก็บอันนี้ถึงโลยังไหม
หอมมากๆครับ
ให้เขาให้ถูกไว้กันนะ
ในครัวอื
ไฟสามขาเลย
ม หอมจริงๆครับ
ก็ใช่ต้องตั้มเลยถ้าอย่างเดียวเดียว
แล้วก็ โอ้ยโอ้ย
มาว่าเราก็ใช้ต้องตั้มเลยเนี่ยเกลือ คุยไว้กู
นี่ใส่ได้เลยผมครับ
นั่นเหมือนเราต้มน้ำจิ้มอะไรที่จิ้มอะไรเดี๋ยวมาเจอนะ
รอให้ชิม
นะ
ต้องชิม ต้องชิมต้องชิม เดือดมาก โอ้กระเด็นเลย
ไม่ว่านาไม่ได้เลย
เดือดหน้าจอ เคี่ยวนะครับมันต้องใช้เวลานะครับผมเคี่ยวต้องเคี่ยวให้ไก่เปื่อย ถึงจะอร่อย ได้ไหม
จิ้ม นี่ของไต้นี่เลย
ได้ได้หมดเลย
เนี่ยน้ำตาลเลย
อืม อันน้ำมันออกเลยไหม
อืม
มันมันออก
เออนานลูก
ใส่น้ำตาลนะครับ เรียกว่า นี่อะไรครับนี่
ต้มกำเปียก
ส้มขามเปียกนะจ๊ะ ส้มขามเปียกให้มันเปรี้ยวๆหวานๆนะครับรสชาติ อืมใส่เข้าไป สมันแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
ผมแรงเนาะ
อืมลองเคี่ยวให้มัน หนึบๆนะครับให้มันแห้งให้มันข้น จะอร่อยนะครับ
นี่เป็นนวดบางมาใต้ไม่หลายไม่แห้งหรอ
มัสมั่นเดี๋ยวผมโอ้ยเคี่ยวเลย อ่ะผมจะทำการชิมเองนะครับ ซื้อมาซื้อมา อืม ว้าว นี่นะจ๊ะ
กดที่เก้าเลยที่เก้าใช่ไหม
ไม่ต้องกดเลยมา
ไม่ต้องกด
วันวิดีโออยู่
ได้ไหม
เปรี้ยวเลยต้องวันๆเลย
เดี๋ยวเลยได้ว่านเลย
ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง ต้องใส่น้ำตาล น้ำตาลอีกนิดนึง
ว่า เกลือตึงยัง
ได้แล้ว
มันเค็มเราไม่ได้ดีเหรอ
อืม
เกลือมันเค็ม
เค็มกะปิ
ไอ้นี่ร้อยก็เริ่มเจ้ากล้ามเปียไว้เดียวกันนั่นแหละ
ต้องใส่น้ำตาลมัน เปรี้ยวนะต้องใส่น้ำตาลเลย ให้มันหวาน
มาเพื่อดีเดียวน้ำใส่เลยของเรา มันก็น้ำใส่
ฝารอบนึง การปิดฝารอบนึงครับ
ไม่ไม่ร้อยไม่ร้อยไหม
เปรี้ยวอยู่เลยใส่น้ำตาลนะเดี๋ยวลองลองชิมอีกรอบลองชิมอีกรอบเลย
ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้วน้ำตา
ลองชิมอีกรอบนึง ไปไป ไป ได้ยัง
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวอยู่
ใส่น้ำตาลจริงหมด
ได้เลยมาแล้วกัน <laughs> เปรี้ยวเกลือ
เออ ไม่ร้อยร้านร้านนี้เกลือ
อืม เล่นเล่นเล่นน้ำจิ้มอร่อยป่ะ เครื่องเราเราลองซื้อมาทำนะครับ เอฟ ซี
ต้องจะต้องจะไว้อยากกินหมูร้อยร้อย
เห็น เราไม่ได้เราไม่ได้ทำเองนะครับ เรามาทำดู เกี่ยวรอบหนึ่ง ปิดฝารอบหนึ่งสลันเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครัวเเม่ลูกสูตรยายชาติรออยู่นะจ๊ะ